อึ้งสุดตะลึงเจอหนึ่งช้อน ดอกดกผลใหญ่พืชผักงามเกินคาด มดแมลงหายกระเจิง แก้ใบหงิกงอ นั่นก็คือถ่านนะคะ มีสารซิลิก้า ซิลิคอน มีคาร์บอน มีโพแทสเซียม ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ไล่มดหนอนแมลงกระเจิงด้วยถ่าน และตามด้วยสิ่งนี้นั่นคือเปลือกไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนั่นก็คือน้ำปลาค่ะ ที่เกิดจากการหมักปลา เราใส่ลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนนะจ๊ะ มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียม มีแมกนีเซียม และมีกำมะถันเกิดมาทำไมเพิ่งรู้ ตามด้วยผงชูรสค่ะ 1 ช้อนชา และตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำยาล้างจาน 2 ช้อนชา สูตรนี้เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก พืชจะใบหงิกใบงอ พริกมะเขือมะนาวไม่ดกเลยแม่ ทำสูตรนี้ ในถ่านมีฤทธิ์เป็นน้ำด่างเป็นอัลคาไลน์อย่างง่ายๆ ราดรดลงดินหรือฉีดพ่นได้เลย อู้ พริกแม่ก้อยงามมากค่ะ พริกอยากให้ดกนี่เด็ดยอดนะคะ ใบหงิกงอก็เด็ดทิ้งนะคะ มดแมลงในบ้านเยอะมาก ใช้สูตรนี้เลยค่ะ บำรุงพืชผักทุกชนิด ราดรด